ชยามา่าพระเอกสาต,ตางค์เดลักดาดาวไร้ค่ายยอยยุย่ยจูย่ยักยืนและคุณสีฟ้าบาลามีติดตามมาด้วยน้องเกมจอบพลและคุณอรุมาบาลามีน้องเวียคสวินติดตามมาด้วยโยนโยนชนะไทยและน้องกติกาลิสาดาวไร้ค่า บารมีและน้องหญงิชาติงบกเพื่อนวันที่19นี้ก็ขอเรียนเชิญร่วมบุญกันได้นะครับและตอนนี้หลานสาวพระครูครับลงช่วยเหลือถือขันบุญกระถินแล้วแต่ท่านจะศรัทธานะครับพร้อมด้วยเดินไปกับณนะช่วงโอกาสต่อไปนี้มาตรฐานลิเกไทยรุ่งฟ้า กฤษดาบารมีโดยวงปีพาดรนาศเมืองเนอแสงสีเสียงปัญญาครุกร a n แอน u ซา,าบันทึกการแสดงสดโดยยิ้มใหญ่สตูดิโอของเรื่อง ตามรักเือใจ,าใจสารเจตนาเสริมคุณค่าศิลปะไทยจะภาพขอมาเราจัดไม่ขัดใจกำกับการแสดงโดยรุ่งฟ้าบารมีเราเป็นลิเกที่ยังไม่ดังแต่เราตั้งใจแสดงขอเพียงท่านเปิดประตูหัวใจครับ มิติแห่งความบันเทิงด้านหน้าเวทีเริ่มขึ้นแล้วนะบัดน,นี้ฉากแรกประเดิมเริ่มแสดงพบกับสองเพรดินใหญ่ทานตะวันและทานตะเวนเด่นรักอาราพรน้องกิ๊บอุ้ปุ่ยอดยุดดวงยักษ์ยวยอดโยชนชน้าไทยวอกตะไยพีสักดีนา ส่งเสียงชี้แจงว่างให้แจ้งพระจักษ์คืนนี้จะเล่นตามรักขืนใจอินทรนาตไม่ว่าชาติในไหนจะรักเธอไม่น่ายแนว่วอาชาติในไหนจะรักเธอไม่น่ายแนว่ว